วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมได้สังเกตนะครับการซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มของผู้ที่ขายสินค้ารายใหญ่ อันนี้จะนำเสนอให้เห็นเลยนะครับว่าผมได้ซื้อสินค้าจาก ลาซาด้า นะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับอันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับเรื่องมีอยู่ว่าผมกำลังเลือกซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มนี้แล้วก็ใช้มือถือก็เลือกสินค้าไว้หลายตัวนะครับก็มีสินค้าในราคาที่ดูไว้ราคาประมาณ 14,000 เป็นเลนส์ถ่ายภาพยี่ห้อซิกมานะครับเลนส์56 มม f 1.4 ใช้กับกล้องฟูจิราคาขายทั่วไปอยู่ที่ราคา 14,000 แต่วันนั้นอยู่ๆสินค้าที่ผมเลือกดูก็โผล่ขึ้นมานะครับจากราคา 14,000 ลดราคาในช่วงวันที่ 16 เดือน 6 เหลืออยู่ 4,300 บาทเห็นแล้วแทบช็อกตกกระจายนะครับตับสะเทือนดูสินค้าตัวอื่นจากราคา 20,000 บาทลดเหลือ 10,000 บาทลดแบบ 70% มโหฬารจริงๆตอนแรกก็ไม่เชื่อคิดในใจว่าเอ๊ะแพลตฟอร์มนี้โดนแก๊งมิจฉาชีพแฮ็กเข้าไปให้เราเลือกสินค้าหรือเปล่าก็ไล่ดูสินค้าได้หลายร้านอันนี้จะขอกล่าวถึงนะครับก็จะมีทั้งร้าน Big Camera Digilight Digital to Home iCamera แล้วก็หลายๆร้านนะครับที่เป็นร้านขายกล้องมันไม่ใช่เฉพาะร้านขายกล้องอย่างเดียวนะครับเป็นร้านสินค้าอย่างอื่นก็มีการลดราคาขึ้นมาแบบน่าใจหายนะครับมันตะลึงว่าเฮ้ยทำไมมันลดเยอะขนาดนี้เพราะปกติเราซื้อสินค้าผ่านวันที่เขาโปรโมชั่นลดอย่างมากก็ประมาณ 100-200 อะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้มันลดมากมายจริงๆก็เลยหยิบใส่ตะกร้าไว้ตั้งแต่1 ทุ่มไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนคือยังไม่แน่ใจยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเลือกทำรายการสั่งซื้อสินค้าเมื่อเวลาเที่ยงคืนเพราะเกรงว่าโปรโมชั่นนี้จะหมดไปนะครับแต่ในใจก็คิดอยู่จะโดนหลอกลวงหรือเปล่าก็ทำการเลือกซื้อสินค้าไปในราคา 4,300 บาทแล้วก็รอรับสินค้าเก็บเงินปลายทางอีก3วันถัดมาพนักงานลาซาด้าอันนี้ต้องขอชมแล้วก็ชื่นชมมากเลยครับพนักงานโทรมาบอกว่ามีสินค้าที่จะไปส่งที่บ้านราคา 4,300 บาทแต่พนักงานบอกว่าผมจะไม่ส่งนะครับเพราะคิดว่าเป็นของปลอมก็งงสิครับเลยถามพนักงานว่าเกิดอะไรขึ้นพนักงานบอกว่ามีสินค้าแบบนี้นะครับวันนี้ตีกลับเข้าไปที่คนส่งสินค้าแล้วก็โดนต่อว่าเยอะมากพนักงานก็เลยแกะกล่องสินค้าดูปรากฏว่าเป็นขวดน้ำครับพนักงานก็เลยบอกว่าสินค้าประเภทนี้ราคาถูกแบบนี้จะไม่ส่งนะครับจะขอทำการยกเลิกตกลงไหมครับก็เลยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับที่พนักงานลาซาด้าเนี่ยน่ารักมากคือเป็นพนักงานที่เคยส่งสินค้าเรียกว่าในสายที่เส้นทางผ่านทางบ้านนะครับเขาจะไปส่งจนเรียกว่าน่าจะคุ้นชินกันแล้วครับแต่ก็ไม่เคยเจอตัวกันนะครับเพราะว่าเวลาผมสั่งซื้อสินค้าแล้วก็จะมีน้องที่บ้านเป็นคนรอรับสินค้าให้แล้วเราก็เลยจะมาแชร์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ของ ลาซาด้า ที่โดนแฮ็กขนาดนั้นว่าเราสั่งซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เราเคยสั่งซื้อเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น Big Camera Zoom หรือว่า Digilight Digital to Home อะไรพวกนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ย้อนกลับมาดูว่าเอ๊ะมันมีข้อที่น่าสังเกตอะไร จึงอยากจะมาบอกต่อนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เพื่อให้ทราบว่าสินค้าบน ลาซาด้า นั้นไม่ใช่ร้านที่เราต้องการซื้อจริงๆ เป็นร้านที่โดนเรียกว่าโดนแฮ็กนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ สังเกตเรื่องราคาสินค้า ราคาที่ปกติ ราคา 20,000 บาท แล้วลดราคาเหลืออยู่ที่ 7,000 8,000 หรือว่าอย่างตัวที่ผมสั่งซื้อจากราคาปกติ 14,000 บาท ลดเหลือ 4,300 บาท อันนี้1แล้วครับ 2 ตรงหน้าร้านค้า ร้านค้าที่เราซื้อนะครับ เราดูในภาพก็จะมีโลโก้ร้านค้าใช่ไหมครับ พอเราคลิกเข้าไปที่หน้าร้านค้าเพื่อจะติดตามหรือว่าจะเข้าไปดูสินค้าในร้านค้า พอเราคลิกไปเขาก็จะวิ่งไปที่หน้าร้านค้านั้นตรงกับโลโก้ที่ติดอยู่กับภาพที่โฆษณานะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นหน้าร้านค้านั้นเชื่อได้ว่าอันนั้นเป็นร้านค้าจริง แต่ถ้าหน้าร้านค้านั้นเปลี่ยนเป็นรูปภาพอย่างอื่นที่ไม่ตรงกับร้านที่เราจะซื้อสิ่งนั้นรับรองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่นอนครับและส่วนที่3ก็คืออักษรตัว Y แล้วก็มีขีด2เส้นอยู่ที่หน้าตัวราคาสินค้านะครับ ปกติจะเป็นอักษรตัว B แล้วก็มีเครื่องหมายขีดเป็นค่าเงินบาทของไทยนะครับ 3 จุดที่ว่านี้ก็คือถ้าเราสั่งซื้อสินค้าไปแล้ว สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเสียใจแน่นอนครับ อันนี้เลยเอามาฝากบอกต่อกับคุณผู้ชมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยพลาดโอกาสโดนมิจฉาชีพส่งสินค้าที่ไม่ใช่สินค้าที่เราต้องการเป็นขวดน้ำตามที่พนักงานบอกนะครับ